เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
มาแล้วนะครับผมกับเจ้ากระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับใครมองหา FORD RANGER ราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่าคันนี้เนี่ยราคาครับเหลือไม่ถึง 400,000 บาทครับมาดูเลยครับตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า FORD Ranger นะครับผมรถปี 2016 ตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่น 2.2 XLT HI-RIDER นะครับกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้เลขไมล์แท้เพียงแค่ 92,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับที่สำคัญเลยเนี่ยคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวสภาพเนี่ยเดิมทั้งคันครับสีไม่เคยเก็บน็อตไม่เคยถอดนะครับราคาครับออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ 800,000 กว่าบาทวันนี้เป็นมือ2เนี่ยราคามันหายไปเยอะมากครับเหลือเพียงแค่ 365,000 บาทครับราคานี้ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อเงินผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเองครับที่สำคัญเลยนะครับคันนี้คุณสามารถผ่อนได้นานสูงสุด84 งวดครับผ่อนเริ่มต้นไปแค่ 6,000 บาทนะครับถ้าใครชอบสนใจนะครับมาลองขับได้เลยด้านหน้านะครับผมได้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับผมและส่วนกระจังหน้าเนี่ยเป็นลายโครเมียมขนาดใหญ่มาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดสวยๆเลยครับด้านล่างเนี่ยมีไฟตัดหมอกให้ 2 จุดนะครับตัวนี้สภาพเนี่ยเดิมหมดจากโรงงานครับภายนอกนะครับผมเราได้สีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับรูปทรงผมบอกเลยว่าเดิมทั้งคันนะครับผมสีไม่เคยเก็บน็อตไม่เคยทำเลยครับคันนี้นะครับผมเราได้ยางปี 2022 ครับเป็นยางของโยโกฮาม่านะครับส่วนล้อแม็กเนี่ยได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเป็นแม็กขอบ17 เลยด้านท้ายนะครับผมได้ไฟเบรกฮาโลเจนเดิมๆจากโรงงานนะครับผมส่วนด้านล่างเนี่ยได้เซ็นเซอร์ถอย4จุดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยด้านท้ายเดิมๆเลยครับและด้านบนลองดูครับตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับผ้าใบนะครับกันแดดกันฝนให้นะครับเพื่อนช่วงนี้ฝนตกบ่อยมีแบบนี้ไปถือว่าดีมากครับและต่อมามาดูกันครับตัวโครงสร้างครับขอแกะนึงก่อนตรงนี้เนี่ยเป็นตีนตุ๊กแกนะใช้งานง่ายครับมาเลยครับผมดูเลยตัวโครงสร้างเห็นไหมครับโอ้โหรอยเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาแม็กไลเนอร์สวยๆครับใครมองหากระบะ4ประตูคันนี้ตอบโจทย์มากครับพามาชมห้องโดยสารภายในนะครับคันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าสภาพเนี่ยใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับตำหนิหรือว่าริ้วรอยคันนี้นะครับไม่มีเลยนะลองส่องกันเลยนะครับเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 92,000 กิโลรับประกันไมล์แท้ครับพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับมีแอร์แบ็กครบถ้วนเลยคอนโซลตรงกลางครับผมเป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับแอร์นะครับผมใช้งานได้ปกติเกียร์ออโต้เบรกมือธรรมดานะครับส่วนตัวเบาะคันนี้นะครับผมเราได้เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับรูปทรงสปอร์ตตำหนิหรือว่าริ้วรอยคันนี้นะครับไม่มีเลยนะและต่อมานะครับมาดูครับผมเพื่อนๆนะตรงนี้ครับตัวโครงสร้างเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมหมดจากโรงงานนะครับไม่มีการเฉี่ยวชนมา รถเราทุกคันนะครับเป็นรถบ้านครับเราซื้อมาจากลูกค้าโดยตรงนะครับเรามีเล่มจริงเอกสารจริงตรวจสอบได้ทุกอย่างเลยนะ ห้องโดยสารด้านหลังครับตัวนี้เป็นเบาะนั่ง2แถวตอนครับภายในเนี่ยผมบอกเลยว่ากว้างขวางนั่งสบายนะครับเพื่อนนะใครชอบนะครับกระบะ4ประตูคันนี้รีบมาจัดเลยภายในนะครับผมออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับใครชอบฟอร์ดคันนี้รีบมาจัดเลยคันนี้นะครับผมเราได้เครื่องยนต์ดีเซลครับขนาดเครื่อง 2,200 ซีซีนะครับอัตราเร่งบอกเลยว่าค่อนข้างดีครับแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับต่อมาตัวโครงสร้างดูเลยครับน็อตยึดฝาโปรงเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับเดิมๆจากโรงงานแก้มซ้ายขวาคานหน้าเลขซีเดิมๆเลยนะครับถ้าคุณมองหากระบะพร้อมใช้งานงบไม่เกิน 400,000 บาทคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับเพื่อนๆนะรอยเม็ดอาร์คซีลกาวเดิมๆเลยสรุปนะครับผมกับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับผมรถปี 2016 เป็นรุ่น 2.2 XLT HI-RIDER นะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 92,000 กิโลย้ำอีกครั้งว่าตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเกียร์ออโต้ตัวยกสูงนะครับเลขไมล์ก็น้อยมากเพียง 90,000 กิโลเองนะครับราคาครับออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ 800,000 กว่าวันนี้เป็นมือ 2 เหลือเพียงแค่ 365,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 6,000 บาทครับที่สำคัญเลยนะครับคันนี้เราขอรับประกันครับเครื่องเกียร์ให้คุณนานสูงสุด 1 ปีหรือว่า 30,000 กิโลซ่อมฟรีศูนย์ฟอร์ดทั่วประเทศนะครับถ้าใครชอบสนใจครับติดต่อเข้ามาครับ